พวกคุณเคยเห็นข้าวต้มทรงเครื่องชามละ 40 บาท แต่ได้หมูบะช่อเยอะขนาดนี้ไหม ร้านนี้เขาใช้สูตรเด็ดจากพม่า ส่งตรงมาจากตาคลี ขายมาได้ 40-50 ปีแล้ว จุดเด่นของเขาคือให้เยอะ ได้เนื้อหมูจัดเต็มแบบพูนๆ ชาม นับดูดิ ตั้งเกือบ 20 ชิ้น ชามนี้ของผมเอง 40 บาท ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะในกรุงเทพฯ ส่วนอีกชามหนึ่งผมสั่งเป็นเกาเหลาหมูบะเต็ง โอ้โห คุณเอ้ย ไม่น่าเชื่อ ชามละ 50 บาท ขายถูกแบบนี้จะเอากำไรจากไหนวะเนี่ย เรื่องรสชาติไม่ต้องสงสัย สูตรนี้ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น พวกคุณเชื่อหรือเปล่า ถ้าไม่อร่อยจริงไม่มีใครมานั่งกินหรอก พวกยำมาม่า ยำวุ้นเส้น แบบแซ่บๆ ถึงเครื่องเขาก็มีให้กินนะ ที่สำคัญคือร้านนี้วิวดีมาก มีที่นั่งอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำ นั่งกินไปดูวิวไป บรรยากาศโคตรดี ร้านนี้โคตรลับ ตามมาลองกินกันได้ ร้านอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพฯ นั่งเครื่องบินมาชั่วโมงเดียวก็ถึง ร้านชื่อข้าวต้มทรงเครื่องพี่แมนและพี่ปาล์ม อยู่แถวริมแม่น้ำน่าน หน้าทางเข้าตลาดใต้จังหวัดพิษณุโลก